เรียนท่านผู้ตรวจราชการท่านสาธารณสุขนิเทศ และท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ โรงพยาบาลปากช่องนานานะคะ มีข้อมูลในการตรวจราชการรอบที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลปากช่องนานาเราจะเป็นศูนย์การแพทย์และการสาธารณสุขชั้นเลิศในเขตการท่องเที่ยวระดับประเทศ โรงพยาบาลปากช่องนะคะ ยกระดับเป็น A plus นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เตียงตามกรอบเป็น สองร้อยห้าสิบ เตียงนะคะ แล้วก็พื้นที่การปกครองเนี่ยแบ่งเป็น สิบสอง ตำบลค่ะ มีโรงพยาบาล เอฟ สาม หนึ่งแห่ง คือโรงพยาบาลมกุฎคีรีวันนะคะ แล้วก็มีโรงพยาบาลเอกชน หนึ่ง แห่งค่ะ มีคลินิกฟอกไตเอกชน หนึ่ง แห่งค่ะ ประชากรในพื้นที่นะคะ ในที่เป็นประชากรของเราเองประมาณ สองแสน คนเศษค่ะ และคาดว่าจะมีประชากรแฝงอยู่ในพื้นที่ของเราประมาณ หนึ่งแสน คนเศษนะคะ สิทธิการรักษาเนี่ยเป็น ยู ซี เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มี คนต่างพื้นที่เดินมา เดินทางมาท่องเที่ยวในเขตพื้นที่อำเภอปากช่องนะคะ อย่างเช่นขึ้นเขาใหญ่ค่ะ ประมาณ สาม ล้านครั้งต่อปีค่ะ ในเป้าหมายของโรงพยาบาลปากช่องนานานะคะ มุ่งที่จะพัฒนา Service Plan นะคะ ในสาขา trauma แล้วก็ Cardiac แล้วก็ Stroke นะคะ ให้เป็น สอดคล้องกับระดับ A plus ค่ะ มีเตียงจริงอยู่ สามร้อยสาม เตียงค่ะ มี เอ็น ไอ ซี ยู แปด เตียงค่ะ ไอ ซี ยู สามสิบ เตียง แล้วก็มี โอ อาร์ แปด ห้องนะคะ มีเตียงสำหรับ ซี เอ พี ดี สี่ เตียงค่ะ มี Outsource ซี ที แล้วก็ Hemodialysis แล้วก็ เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะ บุคลากรนะคะ เรามีแพทย์ แปดสิบเจ็ด ท่านนะคะ แล้วก็มีวิชาชีพที่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพยาบาลนะคะ แล้วก็นักเทคนิคการแพทย์และนักกายภาพบำบัดค่ะ เรามี sub board นะคะในเรื่องของศัลยกรรมนะคะ ที่เป็นศัลยกรรม เอ็ม ไอ เอส แล้วก็ Uro นะคะ แล้วก็ Medicine เนี่ยเรามีแพทย์ cardio นะคะ แล้วก็ Nephro แล้วก็ Neurologist นะคะ อย่างละหนึ่งท่านค่ะ มีแพทย์ Uro สองท่านค่ะ จะมี staff ที่กลับมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด แล้วก็ หกสิบเก้า นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราจะมีกุมารแพทย์ที่เป็น newborn นะคะ กลับมาค่ะ ในเรื่องของ ซี เอ็ม ไอ แล้วก็ Sum Adjust อาร์ ดับเบิลยู นะคะ ในปี หกสิบหก เนี่ยเรามี Sum Adjust อาร์ ดับเบิลยู ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย Sum Adjust อาร์ ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็ ซี เอ็ม ไอ ขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดสองสาม นะคะ ก็จะเห็นแนวโน้มว่า ซี เอ็ม ไอ ที่เป็น โอ อาร์ เนี่ยเรามีแนวโน้มที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ ซี เอ็ม ไอ ที่เป็น non โอ อาร์ procedure procedure เนี่ยก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเห็นแนวโน้มว่า ซี เอ็ม ไอ ที่เป็น โอ อาร์ เนี่ยเรามีแนวโน้มที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ ซี เอ็ม ไอ ที่เป็น non โอ อาร์ procedure procedure เนี่ยก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ อัตราครองเตียงเนี่ยดีขึ้นค่ะ อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็แนวโน้มของ ซี เอ็ม ไอ แล้วก็ Sum Adjust อาร์ ดับเบิลยู ก็เป็นดังกราฟนะคะ โอ พี ดี ต่อวันเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คนต่อวันค่ะ ไอ พี ดี เป็น สองหมื่นสี่ร้อย ต่อปีนะคะ จำนวนวันนอนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสอง ค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานนะคะรายประเด็นตรวจราชการนะคะในเรื่องของในเรื่องโครงการพระราชดำริเฉลิมพระเกียรตินะคะเราจัดบริการให้ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำกลางคลองไผ่และเรือนจำเขาพริกนะคะจัดบริการได้ครบทั้งหกด้านค่ะประเด็นเรื่องของวัณโรคนะคะการคัดกรองวัณโรคนะคะคนไข้ที่อยู่ในเรือนจำทั้งสองแห่งนะคะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคแล้วก็ได้รับการรักษาแล้วในปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สิบหก รายค่ะ ประเด็นเรื่องของสุขภาพจิตและก็ยาเสพติดนะคะอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จแล้วก็ผู้ที่พยายามฆ่าตัวตายไม่กลับมาทำร้ายตัวเองซ้ำในหนึ่งปีผ่านเกณฑ์นะคะสิ่งที่ยังเป็นโอกาสพัฒนาของอำเภอปากช่องก็คือในเรื่องของผู้ป่วยยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษานะคะแล้วก็ได้รับการดูแลจนกระทั่งการถึงการติดตามนะคะตรงนี้ยังเป็นโอกาสพัฒนาของเรานะคะแล้วก็มีแผนในการแก้ไขปัญหาก็คือมีการทบทวนการบันทึกรายงานในระบบวสตให้เป็นปัจจุบันนะคะแล้วก็มีแนวทางให้ชัดเจนที่จะดูแลผู้ป่วยที่สมัครใจแล้วก็ บังคับบำบัดให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ปรับกระบวนการให้มีการนิเทศควบคุมกำกับรายงานทุกสัปดาห์ค่ะ เรามี Pilot Project นะคะในเรื่องของการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะการคัดกรองภาวะซึมเศร้าภาวะหมดไฟแล้วก็การดูแลช่วยเหลือในที่ทำงานนะคะเป็นโรงพยาบาลปากช่องนานาทำงานร่วมกับสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่นะคะเราจัดการอบรมโปรเจกต์นี้นะคะไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็น เอช อาร์ ของแต่ละโรงแรมหรือว่าสถานประกอบการที่อยู่ในพื้นที่อำเภอปากช่องนะคะก็ทำให้เรามี เครือข่ายร่วมกันนะคะที่จะนำไป screening ต่อนะคะในในบุคลากรในหน่วยงานของตนเองค่ะในในโปรเจกต์ที่เป็น pilot เนี่ยนะคะมีผู้ได้รับการคัดกรองไปแล้ว เจ็ดสิบหก คนนะคะแล้วก็พบผู้ที่มีความเสี่ยงในเรื่องซึมเศร้าแล้วก็หมดไฟที่ต้องส่งมาประเมินซ้ำโดยจิตแพทย์นะคะ สิบแปด คนแล้วก็พบผู้ที่มีความเสี่ยงเรื่องการฆ่าตัวตาย สี่ คนนะคะ Next step เนี่ยก็คิดว่าจะมีการขยายโปรเจกต์นี้นะคะออกไปอีกเพื่อที่จะทำการคัดกรองได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ ประเด็นมะเร็งครบวงจรนะคะ Top ไฟว์ Cancer ในอำเภอปากช่องนะคะอันดับหนึ่งเป็น ซี เอ Breast ค่ะรองลงมาเป็น Lung Cancer แล้วก็ Rectal Cancer ค่ะในกลุ่มเป้าหมายในเรื่องที่ได้รับการคัดกรองเรื่องของ ซี เอ Colon นะคะแล้วก็กลุ่มเป้าหมายได้รับการได้รับการทำ colonoscope เนี่ยเราผ่านเกณฑ์ทั้งสองอันนะคะก็ขออนุญาตแชร์โปรเจกต์ดีๆของอำเภอปากช่องนะคะเราทำโปรเจกต์ที่ไปคัดกรองถึงในชุมชนนะคะแล้วก็ พอพบกลุ่มเป้าหมายที่มีความผิดปกติมี FIT test ผิดปกตินะคะที่จะต้องได้รับการส่งมา colonoscope ที่โรงพยาบาลปากช่องนานาเนี่ยเรานำรถ mobile X-ray นะคะไป X-ray pre-op นะคะให้ถึงรพสตที่เป็น node ในชุมชนนะคะวันวันที่คนไข้เดินทางมา colonoscope นะคะก็สามารถมาที่ โอ อาร์ ได้เลยโดยที่จะไม่เสียเวลาอีกนะคะทำให้กลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยมีความพึงพอใจกับบริการที่ได้รับมากๆนะคะก็คิดว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีๆที่เกิดขึ้นค่ะในส่วนของ colorectal cancer ที่เป็น new case นะคะก็ยังคงติดตามต่อไปค่ะว่าแนวโน้มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นอย่างไรแต่เมื่อเปรียบเทียบปี หกสิบสี่ กับ หกสิบหก เนี่ยตัวเลขพอๆเดิมค่ะ chemotherapy นะคะโรงพยาบาลปากช่องนานาสามารถให้เคมีบำบัดนะคะในคนไข้ที่เป็น ซี เอ breast นะคะในปี หกสิบเจ็ด เนี่ยเราให้ เคมีบำบัดไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะคะในส่วนของ ห้าเดือนแรกของปีงบ หกสิบเจ็ด เนี่ยให้ไปแล้ว สิบเอ็ด ครั้งนะคะแล้วก็ ในปี หกสิบหก สามารถเพิ่ม item ที่โรงพยาบาลปากช่องนานาสามารถให้ยาเคมีบำบัดได้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เรามีห้องที่ผสมยาเคมีบำบัดนะคะแล้วก็มีเภสัชกรที่สามารถผสมยาเคมีบำบัดได้นะคะแล้วก็ยังมีสล็อตวันว่างนะคะที่จะสามารถรับ refer จากพื้นที่อำเภอใกล้เคียงนะคะไม่ว่าจะเป็นสูงเนินวังน้ำเขียวหรือว่าสีคิ้วนะคะที่อาจจะมีความแออัดในโรงพยาบาลมหาราชนะคะสามารถผ่องถ่ายแล้วก็มาใช้บริการให้เคมีบำบัดที่โรงพยาบาลปากช่องนานาได้นะคะเราเรามีบุคลากรพร้อมแล้วก็มีสถานที่พร้อมค่ะ ในประเด็นเรื่องของผู้ป่วย cancer ที่ได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดเคมีบำบัดแล้วก็รังสีรักษานะคะเราผ่านเกณฑ์ทั้งหมดค่ะ ประเด็นเรื่องการสร้างขวัญกำลังใจบุคลากรแล้วก็ Care D Plus นะคะเรามีเจ้าหน้าที่ของเราที่ผ่านการอบรมรุ่นที่หนึ่งไปแล้วจำนวน สิบเจ็ด คนนะคะแล้วก็อบรม Care D Plus รุ่นที่สองเนี่ยแล้วก็เป็นเฟสที่อยู่ระหว่างการอบรม สามสิบแปด คนค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะที่คอยดูแลให้คำแนะนำนะคะที่ โอ พี ดี และ อี อาร์ นะคะทั้งเวรเช้าและเวรบ่ายของวันทำการและวันหยุดและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะก็ทำให้สามารถช่วยเหลือแล้วก็เอื้ออำนวยความสะดวกแล้วก็แก้ไขปัญหาข้อติดขัดแล้วก็ทำให้คนไข้เกิดความพึงพอใจได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ next step ของโครงการที่จะอบรม ในบุคลากรนะคะเพื่อสร้างขวัญกำลังใจก็เป็นเรื่องของการอบรมเรื่องภาวะหมดไฟในการทำงานของบุคลากรของเรานะคะแล้วก็พัฒนาทักษะ ของบุคลากรของเราเองนะคะในการดูแลคนไข้ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นคนไข้จิตเวชค่ะ เรามีตู้เติมรักปันสุขนะคะทั้งที่ โอ พี ดี นะคะแล้วก็ที่ โอ พี ดี ของแผนกจิตเวชค่ะ มี ไลน์ Official Account นะคะสำหรับรับเรื่องร้องเรียนนะคะก็ทำให้เรื่องร้องเรียนข้อเสนอแนะหรือคำชมเชยนะคะสามารถ หลั่งไหลเข้ามาหาเราได้โดยตรงนะคะทำให้เราสามารถ ปรับปรุงเรื่องระบบบริการหรือว่าพฤติกรรมบริการที่ผู้รับบริการไม่ค่อยจะพึงพอใจนะคะเราอยากให้ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ง่ายที่จะทำให้ผู้รับบริการเข้าถึงเรานะคะแม้อัตราการที่ร้องเรียนเข้ามาจะไม่ได้ลดลงนะคะแต่เราก็คิดว่าเป็นช่องทางที่จะทำให้ ผู้ร้องติดต่อเข้าหาเราได้อย่างสะดวกค่ะ ในเรื่องของการดำเนินการเพื่อเสริมสร้างการบริหารทางด้านการเงินนะคะเรามีโปรเจกต์ที่อบรมให้กับบุคลากรนะคะโดยจากโดยเชิญวิทยากรจากภายนอกนะคะมาช่วยชี้ช่องให้เราสามารถบริหารจัดการแล้วก็วางแผนทางด้านการเงินนะคะแล้วก็ในส่วนของโปรเจกต์เรื่องของ Happy Safety Mob นะคะก็ได้ดำเนินการแล้วค่ะ มีอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะที่โรงพยาบาลปากช่องนานาได้จัดทำนะคะตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเพื่อสร้างความผูกพันในองค์กรแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคลากรนะคะเราเรียกโครงการนี้ว่า Paint Happiness to Your Soul นะคะก็มีบุคลากรที่เข้าร่วมประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะจัดต่อเนื่องในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็คิดว่าวิทยากรที่เราเชิญมานะคะเราจัดที่สวนซ่อนศิลป์นะคะ วิทยากรเป็นวิทยากรของสวนซ่อนศิลป์ก็ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่ถนัดมาก่อน แล้วก็คิดนอกกรอบ แล้วก็ทำนอกกรอบจากที่เคยทำค่ะ ประเด็นสุขภาพปฐมภูมินะคะ ที่อำเภอปากช่องนะคะ มีหมอครอบครัวนะคะ เป็นหมอ Primary Care สิบเจ็ด ท่านนะคะ มี พี ซี ยู หก ทีมค่ะ เอ็น พี ซี ยู หก ทีมค่ะ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีงบนี้นะคะ ก็มีแผนในการจัดตั้ง เอ็น พี ซี ยู อีก สาม ทีมค่ะ ประเด็นของพชอก็จะมี หก เรื่องค่ะ มีเรื่องเดงกีนะคะ มหัศจรรย์พันวัน การป้องกันอุบัติภัย แล้วก็อนามัยสิ่งแวดล้อม เอ ซี ดี แล้วก็การดูแลผู้สูงอายุค่ะ ประเด็นเรื่องของ stroke นะคะ อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกนะคะ อัตราการเสียชีวิตเนี่ยเราผ่านเกณฑ์นะคะ แล้วก็ผู้ป่วย stroke fast track ที่ได้รับยา อาร์ ที พี เอ เนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราสามารถให้ยา อาร์ ที พี เอ ได้ในหน่วยของ ซี ที เลยนะคะ แล้วก็มีการขยายเตียง stroke unit ค่ะ แล้วก็ next step ของเราเป็น on process นะคะ ที่จะสามารถให้ อาร์ ที พี เอ ได้ที่หน่วย ซี ที ในนอกเวลาราชการด้วยค่ะ ประเด็นเรื่องของ trauma นะคะ อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ ที่อัดเลเวลหนึ่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราผ่านเกณฑ์นะคะ แล้วก็อัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วย traumatic brain injury ก็ผ่านเกณฑ์เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของ pre hospital นะคะ เราพยายามพัฒนาศักยภาพของเครือข่าย อี เอ็ม เอส นะคะ in hospital เนี่ยเรามี ไอ ซี ยู ของศัลยกรรมนะคะ แล้วก็มี teleconsult กับโรงพยาบาลแม่ข่ายนะคะ แล้วก็มีการพัฒนา Sky Doctor นะคะ Next step ของเราเป็นการพัฒนาระบบการดูแลคนไข้ที่มี ไอ เอส เอส นะคะมากกว่า สิบห้า นะคะ แล้วก็มีการพัฒนา Ambulance Operation Center ค่ะ ประเด็นดิจิทัลสุขภาพนะคะ โรงพยาบาลปากช่องนานาเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะอัจฉริยะนะคะ สามารถดู พี เอช อาร์ ได้นะคะ แล้วก็มีการทำ telehealth นะคะในหลายสาขาค่ะ แล้วก็มีแผนในการขอรับรอง เอช เอ ไอ ที Level หนึ่ง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ประเด็นดิจิทัลสุขภาพนะคะ เรามีการดำเนินการ telehealth นะคะ ทั้ง telemedicine telepharmacy นะคะ teledentistry แล้วก็ telenurse นะคะ แล้วก็มีการส่งยาถึงบ้านแล้วก็ถึงหน่วยบริการในหลาย ๆ คลินิกค่ะ อย่างเช่น asthma clinic แล้วก็ เอ อาร์ วี คลินิกในคนไข้ เอช ไอ วี นะคะ เราทำ telehealth ไปได้เป็นจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ครั้งและ แปดสิบเอ็ด ครั้งนะคะ ในส่วนของ telehealth ที่ทำได้มาก ๆ จริง ๆ เป็นบริการในเรือนจำนะคะ โดยทีม Family Medicine แล้วก็งานปฐมภูมิ แล้วก็ Long Term Care นะคะ อีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือการ tele กับผู้ป่วยจิตเวชไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่รพสตหรือว่าในเรือนจำก็ตามค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งบริการที่เรามีให้แล้วนะคะ คือเรื่องของ Teledentistry ที่ทำแล้วค่ะ ด้านของเภสัชกรรมนะคะ ในประเด็นดิจิทัลสุขภาพนะคะ คนไข้สามารถไปรับยาในอำเภอปากช่องนะคะ ที่ร้านยาได้ถึง สิบสอง ร้านนะคะ แล้วก็ในโรงพยาบาลก็ใช้ e-prescription นะคะ แล้วก็คนไข้สามารถรับยากับไรเดอร์ถึงที่บ้าน หรือว่าไปรับยาที่รพสตหรือว่ารับยาทางไปรษณีย์ได้ค่ะ สามารถดูข้อมูล พี เอช อาร์ นะคะ ได้ได้ในแอปหมอพร้อมนะคะ แล้วก็ทางด้านทันตกรรมเนี่ย คนไข้สามารถนัดหมายออนไลน์นะคะ ที่จะจองคิวทันตกรรมในเวลาราชการค่ะ แล้วก็รับบริการ teledentistry ทันตกรรมผ่านทางหมอพร้อมได้เช่นเดียวกันค่ะ คนไข้สามารถดูผลแลบทางด้านออนไลน์ดูในระบบได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเจาะแลบล่วงหน้าได้ที่รพสตและ พี ซี ทุกแห่งทั่วอำเภอปากช่องนะคะ ในเรื่องของแลบออนไลน์มีร้านแลบเอกชนนะคะ สนใจสมัครเข้าร่วมกับโครงการหนึ่งคลินิกนะคะ ในด้านบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ เรื่องการส่งข้อมูลเนี่ยเรามีการตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลนะคะ ก่อนที่จะส่งข้อมูลเข้า Financial Data Hub นะคะ ไปที่กองเศรษฐกิจสุขภาพนะคะ ส่วนในเรื่องของ e-payment เนี่ยของเราสามารถจ่ายเงินทางด้านออนไลน์ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ของธนาคารกรุงไทยและและทาง คิว อาร์ Code ได้ค่ะ ประเด็นสถานชีวาภิบาลนะคะ โรงพยาบาลปากช่องนานาบูรณาการร่วมกับงาน Palliative Palliative Care และงาน Long Term Care นะคะ ในโรงพยาบาลปากช่องเองมีเตียงชีวาภิบาลในเคสที่ไม่สามารถกลับไปเสียชีวิตได้ที่บ้านนะคะ ได้ สองถึงห้า เตียงค่ะ แล้วก็เรามีสำนักสงฆ์ป่ามะขามนะคะ ที่ดูแลพระสงฆ์อาพาธระยะสุดท้ายนะคะ มีเคสที่ทีม Family Medicine นะคะ ดูแลแบบ Home Ward นะคะ อยู่ สิบหก เคสค่ะ ประเด็นเรื่องส่งเสริมการมีบุตรนะคะ ในเรื่องของการ Early เอ เอ็น ซี น้อยกว่า สิบสอง week นะคะ หรือว่า Postpartum Hemorrhage เรื่องอัตราการเสียชีวิตของมารดาและทารก เรื่อง Birth Asphyxia Teenage Pregnancy Recurrent Teenage แล้วก็การคลอดมีชีพ แล้วก็ Colposcope เนี่ยเราผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะคะ สิ่งที่ยังเป็นโอกาสพัฒนาของอำเภอปากช่องคือเรื่องของ เอ เอ็น ซี แปด ครั้งคุณภาพ เรื่องของ Preterm แล้วก็ Low Birth Weight ค่ะเรามีคลินิกส่งเสริมการมีบุตรนะคะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ค่ะ แล้วก็สามารถนัดหมายล่วงหน้านะคะ Next step ของเราเป็นเรื่องของ ไอ ยู ไอ ค่ะ ประเด็นเศรษฐกิจสุภาพนะคะ เรามีเส้นทางการท่องเที่ยวในอำเภอปากช่องนะคะ ที่เป็นแหล่งปลูกกัญชานะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากกัญชา แล้วก็เมนูอาหารจากกัญชาค่ะ ประเด็น national level นะคะ การตรวจสอบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ โรงพยาบาลปากช่องนานามีการจัดทำรายงานสินทรัพย์ผ่านระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส นะคะ ได้อย่างถูกต้องแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครุภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีการแยกสินทรัพย์หมวดครุภัณฑ์ที่มาพร้อมสิ่งก่อสร้างในอาคารผู้ป่วยนอกห้าชั้นที่เป็นอาคารใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ใน next step ของเราก็จะทำการแยกสินทรัพย์หมวดครุภัณฑ์ที่มาพร้อมสิ่งก่อสร้างของอาคารอื่นๆนะคะ ให้แล้วเสร็จภายในปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะในเรื่องของ ไอ ที เอ นะคะ ไตรมาสหนึ่งของโรงพยาบาลปากช่องได้คะแนนผ่านเกณฑ์ค่ะ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ เราผ่านเกณฑ์ในระดับ เอ เอ ค่ะ เรื่องสถานะการเงินการคลังนะคะ โรงพยาบาลปากช่องนานา Risk Score เป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็ Cash Ratio อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ประเด็นโลหิตจางในหญิงตั้งครรภ์และเด็กปฐมวัยนะคะ ในเรื่องของโลหิตจางในหญิงตั้งครรภ์ แล้วก็เรื่องการที่หญิงตั้งครรภ์ได้รับยาเม็ดเสริมไอโอดีนเหล็กและโฟลิก แล้วก็เด็ก หกถึงสิบสอง เดือนที่มีภาวะโลหิตจางได้รับการรักษาเนี่ยเราผ่านเกณฑ์นะคะ แต่ในส่วนของการคัดกรองโลหิตจางในเด็กกับเด็กที่มีภาวะโลหิตจาง แล้วก็เด็กที่ได้รับยาน้ำเสริมธาตุเหล็กเนี่ยยังเป็นโอกาสพัฒนาของอำเภอปากช่องของเราค่ะ ประเด็นเรื่องของ Health Station นะคะอำเภอปากช่องมี Health Station สองร้อยหกสิบเจ็ด แห่งค่ะ ยังเป็นระดับ Good แล้วก็ Excellent นะคะ แต่คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะสามารถเป็น Excellent ได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเรื่องของการเข้าถึง Health Station นะคะ สามารถเข้าถึงได้ สองหมื่นสามพัน ครั้งเศษค่ะ ก็พบผู้ป่วยเสี่ยงเบาหวาน แล้วก็ความดัน แล้วก็ บี เอ็ม ไอ เกินเป็นจำนวนมาก แล้วก็อยู่ใน process ที่เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเข้าโรงเรียนเบาหวาน แล้วก็รอดูผลลัพธ์ค่ะ โรงพยาบาลปากช่องนานา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการธงชัยเขมรัตนกูล ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ